คนด้วยนะครับ วันนี้ แป๊บนึงนะผมเพิ่งกินข้าวมา ไม่อะไรติดฟันก็มา โอเค วันนี้เราจะมาเล่นเกม The Long Ride เวอร์ชัน ตัวเหลี่ยมนะแบบ โบบอกอะ ซึ่งก็จะเป็นคลิปแรกที่ผมพยายามทรมานกับการตัดต่อนะ ซึ่ง ไปเลยกันเลย เล่นแบบหนึ่งคนนะจะได้ไม่ต้องป่วน เยี่ยมยำยำ ดังปล็อก speedrun speedrun ครับ speedrun เลย คือบางทีผมอาจจะทำเหมือนบางคนที่เล่นเกมนี้นะเพราะผม ได้แรงบันดาลใจแบบ 300% แล้วก็จะมีแบบน่าจะพี่นะ น่าจะนะผมไม่มั่นใจนะ พี่เขามาบอกว่าแบบไม่ต้องประกอบอะไรมากหรอก ผมก็จำชื่อช่องไม่ได้นะตอนนี้นะ อันนี้ผมขอโปรโมทด้วยนะ ช่างมันไม่ต้องโปรโมทละ ขี้เกียจนะขี้เกียจเปิดทีวีเสียงดัง แต่ของที่หาไม่ได้เราต้องประกอบนะ แล้วของที่ขาดไม่ได้เราก็ต้องประกอบนะไม่ใช่แบบ อุ้ยน้ำมันไม่ต้องหรอก แล้วก็ได้แรงบันดาลใจจากการขโมยของลุงแบบ 300% เช่นกันนะ คือขโมยได้แต่น้ำมันนะขโมยอะไรไม่ได้เลยได้แต่น้ำมัน ซึ่งใครที่ไม่เคยดูช่องนั้นนะช่องอะไรก็ไม่รู้จำชื่อบอสได้อะ แล้วก็ ดูแล้วด้วย ได้แรงบันดาลใจมาจากเขา 300% เอาจริงๆผมประกอบรถนี้เป็นนะแต่ทำไมมันไอเนี่ยมัน CBDVD ดมดมเย่เย่มาก ขี้เกียจตัดต่อใช้เสียงปากเอา ไปไกล เรียบร้อย easy โอเคต่อไป ก็ โอเคต่อไปใส่กระโปรงรถเพราะกระโปรงรถ หาไม่ได้นะไอกระโปรงรถรถเก๋งเนี่ย พูดจริงๆนะ หาไม่ได้เลย เดี๋ยว ต้องปิดให้สนิท ไม่งั้นตุย เปิดโอเคดูพี่ คือตอนนี้ผมไม่รู้เป็นไรนะโทรศัพท์ผมชาร์จแบตไม่ได้นะ ชาร์จปุ๊บแบตลดทันที แค่จะแบบยื้อเวลาเฉยๆมั้ง ตอนนี้หมู 9% ผมคิดว่านะ จบกลางคันโอ้งั้นบ๊ายบายละไม่ ไปละ ล้อเล่นละ ไม่รู้จะตัดต่อตรงนั้นยังไงนะตัดต่อไม่ค่อยเป็นนะไอตัดต่อตรงจัดตัดจบอะ อาจจะเป็นฉากดำแล้วก็เขียนว่าจบบริบูรณ์อะไรเงี้ยมั้ง โอเคนะ เลือกรถใหญ่เพราะขนของได้เยอะเลือกรถเล็กเพราะขนของได้น้อย เปิดประตูค้างไว้ เอา เบรกมือลง แต่ผมอยากให้เกมนี้มีเกียร์แบบ อยากให้มีเกียร์แบบสับเกียร์เป็น The Fast ตึงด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 ึงอะไรอะ แบบนั้นอะอยากให้มันมีแบบนั้นอะ คือมันจะสนุกมากเลยถ้าสับเกียร์ได้แบบ The Fast อะไร The Fast The Furious วินดีเซลของเราไง มีเครื่อง V8 ถ้ามีเครื่อง V8 น่า แต่งตัวโล้นๆเสื้อกล้ามจบเลย เปลี่ยนเลยจากเกมกลายเป็นหนัง โอเคผมเตรียมทุกอย่างพร้อมละ อันนี้ไม่ต้องเอาไปหรอกมันทำให้เบรกยาก ผมดิฟบ่อยมากเลยแต่ไอคันเนี้ยทำผมดิฟแบบไม่ค่อยได้ ขอเปิดเสียงนิดนึงนะ โอเค เสียงจะเบานิดนึงนะเพราะอ๋อ ไอคิวเราต่ำชิบไก่ อันนี้ผมขอบอกไว้อย่างหนึ่งนะไอรถคันนี้100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะโคตรเร็วเลย ถ้าไม่มีอะไรนะถ้าไม่มีรถลากนะ100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วมันมีรถลากเวอร์ชั่นรถบ้านด้วยนะ คือแบบ OMG มาก ไปฮะเราก็จะ ขับไป ด้วยความเร็วเหนือแสงแป๊บเดียวแป๊บเดียว60แล้ว แล้วก็ลดลงเพื่ออะไร เฮ้ย รถนี่มันทรยศ เอรถทรยศได้ ผมแนะนำนะอย่าขับรถเล็กแล้วใส่ล้อใหญ่นะถ้าคุณโหลดรถเมื่อไหร่นะคือเร็วมากเลยแบบโคตรทรยศอะ ไอ้รถเนี่ยทรยศที่สุดแล้วเพราะถ้าคุณลงปุ๊บอะมันจะทรยศคุณแล้วหนีไปตลอดกาลเลย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เฮ้ยซีวีดีวีดีดมดมเย่เย่ เฉลี่ยนะเราจะเจอบ้านถ้าเราใช้คันนี้เฉลี่ยเราจะเจอบ้านประมาณ1,200 เมตร ทำไมอันนี้เจอไกลจังวะเจอใกล้จังวะ ชนเลยปัง มีแค่ไม่กี่คลิปนะที่ผมตัดต่อ เฮ้ย เบรกยากชิบไก่ เอ้า โอเคนะ ทุกคน มีใครอยากได้เหมือนผมไหมเฮ้ยเฮ้ยอมตกรรมนะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะโทมันฟอจิโดนะจีเฮ้ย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 เชียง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  ไม่รู้อะใส่เอฟเฟกต์ด้วยปากไปก่อนเดี๋ยวไม่รู้จะตัดต่อไง ดาบพิฆาตอสูรเวอร์ชันไทย โอ้ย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 โยโยโย โอ้ไม่นะกระเป๋า ไปดูกันนะว่าข้างในมีอะไร ข้างในมี Mutant Skibidi Toilet Easy เก็บก่อนเพราะผมเห็นมันมี3คนนะ ฮู้ ไอ้ไปชิงกัน ไม่รู้อะแบบจะพูดเออกันแบบไอ้ฮีไปชิงกัน กัน กันเดือย โอ้ มันไม่ใช่ของเรา มันไม่ใช่ไฟเราอะ ของดี อันนี้เอาไปขาย ปืนเอาไปขายอะไม่สนไม่สนแต่อันนี้นะเก็บ อันเก็บเลย What the heck? ผมทำเสียง เก็บใส่กระเป๋าเอ้ยเก็บใส่กระเป๋าเราจะถ้าเราตายแล้วเราเริ่มใหม่เราก็จะแบบอุ้ยระเบิด ไปไกลละ ทุกอย่างที่มีราคาเราต้องใช้ อุ้ยนึกว่ารถทรยศหนีไปนะ แฮ่ฉันใส่เกียร์ไว้แกทรยศฉันไม่ได้หรอกไอ้รถโง่ นี่ ไอไฟลำโพงอย่าเอาไปนะไม่งั้นชิบกาย ชิบกายกันหมดบอกเลยคือ มันยิ่งกว่าเทพเจ้ารถเทพเจ้าอ่ะ คือแบบเหมือนคนอยู่ในสวรรค์อ่ะแต่ แค่แสบตา รวย รวย กระดกลิ้นด้วยรวย มาดูนะว่าการตัดต่อผม มันจะปัญญาอ่อนขนาดไหน ด้วยคิว ติดลบ1 ล้าน โอเคนะ ผมกำลังอัดคลิปอยู่แล้วตอนนี้ energy ผม ไม่เหลือแล้วโอเค เรากำลังขับรถพร้อมกับ น้ำมันไดเกียว เฮ้ยไอ้นี่ไอ้รถทรยศอีกแล้วทรยศผมอีกแล้วเนี่ย โอ้ ไอ้ทรยศเอ๊ะ สวยละ สวย เปิดไฟ สวยแล้วไฟฟ้าไม่มี บูชายันแล้ว ยอมแล้ว ยอม สว่าง สว่างสักที แค่นี้ อ๋อผมสตาร์ทรถอยู่นี่หว่า เอ้า ปิดประตูก่อนอันตราย คือไม่งั้นเดี๋ยวจะมันเป็นการ เดี๋ยวมันจะเป็นศกนาฏกรรมแบบเมื่อกี้นะคือแบบ หล่นรถอะ หล่นรถตาย โดน damage ด้วยนะโดนรถชนไง คือเดี๋ยวนี้ อาวุธอะเช่นปืนหรือดาบเนี่ยหรือรถเนี่ยโดน damage นะ คือแบบเมื่อก่อนผู้เล่นคือเทพเจ้าโดน damage ได้แค่ mutant แต่ตอนนี้ ผู้เล่นก็คือคนปกติละโดนรถชนก็โดน damage โดนแบบดาบฟันก็โดน damage โดนยิงปืนเข้าหัวก็ headshot ตุเยะ วิ อันตรายครับเพราะเราไม่รู้ว่าข้างหน้ามีอะไร เราต้อง save รถไปก่อน แต่รถไม่ save ตัวเองเลย ไอ้รถทรยศ ผมน่าจะเอาคันรถเล็กมา อันตรายอะอากาศแบบนี้ เฮ้ยหยุดทรยศดิ พอละ โอเค เฮ้ยของดี ของดีครับของดี ไปฆาตกรรมผีกัน ซึ่งเราก็จะไม่สนไอ้นี่นะเราก็จะไม่สนดาบจิ๋วนะ สนแต่เครื่องยนต์นะ อู้ยะ โอ้ขอ steal หน่อยไอ้รถเปรตเอ้ยไอ้รถทรยศ ไอ้ทรยศ ขอ steal เถอะ เนี่ยรถคว่ำเลยไอ้ทรยศเองเกือบได้อัปเกรดแล้ว ผมโดนฆาตกรรมจากทางไหนวะ จบครับ ไอ้รถเปรต ผมกลายเป็นศพ แล้วผมกดอะไรคะไม่รู้
งั้นขอจบไปเพียงเท่านี้ครับขี้เกียจตัดต่อนาน ไปแล้ว บาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และเป็นกำลังใจให้ผมด้วย
ไปละจี